สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง RuuRiZ นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ deck ของพี่ Bastion นะครับผมเราจะพยายาม buff deck หรือเสกการ์ดเพื่อเล่นให้คู่กับ Victoria Hand นะครับ พยายามทำให้การ์ดบนมือเรามีพยายามแบบได้ buff เยอะที่สุดกับ Victoria Hand นะครับ แล้วมันจะใหญ่มากๆเลย อย่างเช่นใน turn แรกอย่างเงี้ย เราเล่นเป็น Quinjet ผสมกับVictoria Hand ในต้นเกม แล้วก็เล่นฟิก้าใน turn 3นะครับ เพื่อให้แบบว่าเรามี Victoria Hand 2ใบใช่ไหม แล้ว turn 4เราเล่น Victoria Hand turn 5เราเล่นพี่ Bastion เพื่อให้เราก๊อป Victoria Hand ได้อีก 2 ใบนั่นเองนะครับ เพื่อให้ Victoria Hand ใหญ่มากๆนั่นเองนะครับ แล้วถ้าถามว่าการ์ดเหล่านี้อะไรแทนได้บ้างนะครับ ผมขอแนะนำหนึ่งใบที่สามารถเปลี่ยนได้นะ คือ Surge ครับผม เราสามารถเปลี่ยน Surge เป็นใบอื่นก็ได้นะครับ อย่างเก่งๆ อย่าง Mystery ได้เลยนะครับ หรือเราอยากเปลี่ยน Werewolf by Night เป็นใบอื่นก็ได้นะครับ เป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้ combo อะไรพวกนี้เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ เราจะไปเปลี่ยนเป็น Werewolf by Night ไปเล่นเป็นพวกแบบถ้าสมมุติเรารู้กันอยู่ว่าถ้าการ์ดเราเต็มมือนะครับ เราควรเปลี่ยนเป็นอย่างเช่น Devil Dino นะครับ หรือเราอยากเปลี่ยนพวกแบบ เอ้ย อเมริกาชาเวฟนี่ไม่ค่อยโอเคเลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนอะไรได้บ้างพี่ หรือแบบเมอร์ลินเราไม่ค่อยชอบอะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราจะเปลี่ยนได้หมดเลยนะ เราจะเปลี่ยนเป็น <coughs> Fury ก็ได้นะครับ Nick Fury หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Agent Coulson ก็ได้นะครับ พยายามแบบให้มือเราแบบเสกการ์ดขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนนะครับว่าจะพยายามปรุงมันยังไงนะครับ แต่ความสนุกของ deck นี้จริงๆ ก็คงจะอยู่ที่ Victoria Hand นะ ประมาณนี้ครับผมไปดู gameplay กันเลยดีกว่าครับ เออ มาแล้ว มาแล้ว เป็น Quinjet น่าสนใจนะ Quinjet ทำลายจั่วสองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ deck ไรอ่ะ Iron Patriot ตึ๊ดอ๋อฮะโอ้ ฟิก้า ดูดีเลยนะ ฟิก้า การ์ดไม่ค่อยโดนเลย ไม่ค่อยได้เล่นมากกว่า Victoria Hand เอาจริงปะโชว์ความยิ่งใหญ่ได้แล้วพี่1 2 3โชว์ความยิ่งใหญ่ บึมบึมบึม โชว์ความยิ่งใหญ่ เล่นเป็น Queen Jet Victoria Hand ได้ Mr. Nick จริงๆเราควรเล่นเป็น Iron Patriot เนาะ แล้ว turn หน้าค่อยเล่น Victoria Hand อีกใบหนึ่งได้หรือเราเล่นไปเลยดี เล่นไปเลยกระจายความเสี่ยง และนี่คือความเก่งของ deck นี้ Victoria Hand 4 ใบนะครับผม อลังการงานสร้าง ก็แค่ Moonstone แหละก็แค่ Moonstone ก็แค่ Moonstone แหละครับ Victoria Hand ผม4ใบฮัลโหล ใครจะไปสู้ Queen Jet ด้วยความที่การ์ดVictoria Hand น่าจะค่อนข้าง support ได้ดีกว่านะครับ ถ้าจะให้พูดกันตรงๆนะ เอ้า พี่ชายเล่น deck เดียวกันซะแล้ว เราจะเล่นอย่างนี้ครับ แล้วเธอหน้าเล่นฟิก้า มิที ถ้าอยากให้เห็นความเก่งแล้วก็ เธอหน้าต้องจั่วได้ พี่บัชชั่น ฟิก้า ลูน่าสโน จั่วไม่ขึ้นทำลายจั่ว ก๊อปจั่ว ไปดู จริงๆมันควรจะขึ้น turn นี้นะครับ ถ้า turn นี้ได้อะเก่งเลย โอเค Moonstone ก๊อปหนึ่งหนึ่งจี้ไป turn นี้เรามี7ใช่ไหม เราเล่น Moonstone ได้ Moonstone ซ้าย เรามีกลางเป็น10ใช่ แล้วก็เล่นอย่างนี้ นี่คือดีที่สุด เขาไป เสริมมากกว่าเนาะ ถ้าคนชอบ เด็คสไตล์แบบ Victoria Hand ปั๊มมืออะไรเงี้ย ผมก็แนะนำว่าเล่นแล้วสนุกนะครับ อย่างนี้ Dark Hawk เหรอ โอเคฝั่งนู้น Snap ให้สนุก ยังไม่ไปคุณสุวัสด์ยังไม่ไปเข้าใจความหมายของคำว่ายังไม่ไปไหม ฮัลโหลเซอร์ จริงครับเล่น Victoria Hand ดูเก่งกว่าเยอะจริงๆโบมันถ้าโบไม่ขึ้น ค่อนข้างเล่นยากครับ แถม ใบเนี้ยเอาไปเล่นคู่กับผู้ว่าบูไซเป็น2ใบก็ได้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า จะแนะนำดีไหมเพราะว่าสำหรับผมไม่ได้ดูเก่งขนาดนั้นนะ โอเค โอเค ละมั้ง นะ ขอมือฝ่ายตรงข้ามครับอยากเห็น อ๋อดาบ ก๊อปเนี่ยเห็นไหมเขาก๊อปเอาบูไซเพิ่มได้เห็นไหมครับ โห ชิฟิก้ามาเทิร์นเนี้ยนะ โอ้ยรู้งี้เล่นไอ้นี่ดีกว่าเนาะไม่ทันอ่ะ หรือว่า อันนี้บวกอะไรนะ อะไรที่คุณครับบวก2ให้การ์ดใบนั้นอ๋อบวก2ให้การ์ดใบนั้นเหรอ ก็ต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ ไปดู ฟึบระเบิดใช่ไหม บวก2ให้การ์ดใบนั้น ปั๊บฟิก้า ฟึบ ฟึมฟึม และไอออนแพดิออต แอเรียส ใน deck ผมเหลืออะไรบ้างมิกซ์ โอเค ผมยังไหวอยู่นะ มิกโดดซ้ายเราแพ้ หรือมิกโดดกลาง แล้วเขาหวังว่าเขาจะชนะขวา ผมว่าอย่างนี้น่าจะดีสุดแล้ววะ เล่นแม่งให้หมดเลย มิกโดดกลางจริงด้วย บึม โอ้โหชนะด้วยจริงๆถ้าชนะอย่างนี้เล่นขวาน่าจะดีกว่า เราไม่มีอะไรเล่นแล้วเรามีเล่นได้แค่นี้ เขามีอะไรอ่ะ โอเค เด็กเคน2ใบ บูไซ เบลด เสมอกันแต่แต้มรวมผมชนะไง แทนเพิ่มอีกใบหนึ่ง ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลย เช่นเดียวกับความเกลือนี้ โอเค ไอออนแพดเดออต ได้เดอะฮูดไป ถ้าพี่ชอบเดอะฮูดเราขนาดนั้นผมให้พี่เลย แล้วผมก็ขอขโมยเดอะฮูดคืน โอ้ควีนเจ็ต อ่ะ โอ้โห มาแล้ว ของดีของเรามาแล้ว คืออะไรค้อนถ้าค้อนมาจะดีกับเรามากปะ สมมติว่าค้อนมา turn นี้ใช่ไหม The Food โอ้ Victoria Hand เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเงี้ยผมเล่นอย่างนี้ได้นะ ถ้ากับว่าเรามีค้อน Beta Debut เพิ่มมาอีกใบหนึ่ง ก็จะคูณ2ใช่ไหม ค้อนจะกลายเป็น0พอเล่น Victoria Hand โอเค บัฟซ้าย เธอน่าจบ Victoria Hand ดีสุด Werewolf หรือว่าอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ดีสุดสำหรับเราแล้ว เราทำได้แค่นี้แหละ เพราะค้อนจะบวกซ้ายเป็น6ชังชี โอเค มง ไม่พอแน่เลยวะ บึม เขามี Victoria Hand อะ Victoria Hand แรงกว่า บลืด บะลืด มอร่า X โอเค เขาทำลายแน่นอนครับ เดดพูล X23 พ็อกซิมา โอ้ วันนี้น่าเล่น เป็นอย่างนี้ดีกว่า การบัลลังก์
การบัลลังก์ เกมนี้มันจริงๆ
เนี่ยแต่เดดพูลเขาใหญ่มากเลยว่ะ โอกาสที่ผมจะแพ้นี่น่าจะเยอะนะเนี่ย มิโกะ ฟิก้าบวกควีนเจ็ตน่าจะดีที่สุด แต่จริงๆก็สู้ไม่ไหวแล้วเนี่ย ติ๊กทำลายเก่งกว่า ปึ้ง เดดพูลแม่งตัว9เลยเหรอ ฝ่าเขาเล่นแหละคิวมอง
การบัลลังก์
โอ้ my god
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ อ้าว อ้าว ตัดเดททิ้งอ้าว ขโมย เดดพูลเวนอมวะโอ้ค่านี่ เขามี 7G
เกมนี้มันจริงๆ
36 เดดหลอก โอ้เขามีเดทอีกใบเหรอ อ๋อ
คู่ต่อสู้สนับ
ก็ไปดูครับ น่าจะได้อยู่นะ เดท1เดทพูล1เขาต้องเลือกอะ โอเค เดท โอ้เดทกลางว่ะ โอ้ยไม่ใช่ว่ะ เดทซ้าย ฮ่าฮ่าบัลเลิด